ท่านอ้นโบกมือลาเมืองไทย เดินทางกลับสหรัฐ ไว้เจอกันใหม่ โดยเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบแปด ธันวาคม เฟซบุ๊กของคุณวาสนานานุ่วม ได้เผยแพร่ภาพของท่านอ้น วัชเรศรวิวัชรวงศ์ ขณะโบกมือลา พร้อมข้อความว่า ท่านอ้นโบกมือลา เดินทางกลับนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา โดยลำพัง หวังว่าจะได้กลับมาเป็นครั้งที่สาม โดยท่านอ้น วัชเรศรวิวัชรวงศ์ ออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ เดินทางกลับนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา โดยมีคนใกล้ชิดมาส่ง พร้อมกล่าวว่าไว้เจอกันใหม่ โดยหลังจากที่ท่านอ้นได้มีการโพสต์ภาพดังกล่าวออกไป ผู้คนต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ต่างก็อวยพรให้ท่านชายอ้นเดินทางปลอดภัย แล้วกลับมาใหม่ อยู่ให้นานกว่าทุกครั้งค่ะ คนไทยชื่นใจที่ท่านอ้นกลับมาในทุกครั้ง เดินทางปลอดภัยนะคะท่านอ้น กลับมาเมืองไทยในเร็วๆวันนะคะ รักท่านชายทั้งสี่ค่ะ บางท่านก็บอกว่าเดินทางปลอดภัยนะคะท่านชาย อยู่ทางนี้จะรอคอยการกลับมาของท่านชายอีกครั้ง อยากให้ท่านชายได้รับรู้ตอนนี้ท่านชายได้หัวใจของคนไทยเรากลับไปด้วย ใจหายยังไงไม่รู้ อยากให้รู้ว่าคิดถึงค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ มาไม่นานก็กลับอีกแล้ว รอวันท่านกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มแก้มบุ๋มและความสุขให้คนไทยอีกครั้งค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ อีกท่านหนึ่งแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอให้ท่านชายเดินทางปลอดภัย เดือนกุมภาพันธ์พบกันใหม่ ทุกๆคนรอท่านชายค่ะ นอกจากนี้ก็มีข่าวดีจากวงใน พูดถึงท่านอ้นท่านอ่องจะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแบบเปิดเผย จะเป็นเมื่อไหร่อย่างไร ก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆ อดใจรอ เพราะตอนนี้ท่านอ้นก็มีบัตรประชาชนแล้ว คิวต่อไปก็คงต้องเป็นท่านอ่อง ก็คงจะมีบัตรประชาชนเช่นกันค่ะ และนี่ก็คงจะเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ ซึ่งหลายท่านต่างก็ปลื้มปิติ ต่างก็ถามว่านี่เป็นข่าวจริงใช่ไหม ซึ่งก็มีผู้มาตอบคอมเมนต์ว่าจริงค่ะ แต่จะเมื่อไหร่ต้องตามข่าวมาแบบสมพระเกียรติยศค่ะ ซึ่งบางท่านก็บอกน้ำตาจะไหล ปลื้มปิติ มีความสุขเมื่อได้รับข่าวนี้ค่ะ รอท่านชายกลับมาช่วยท่านพ่อ ดูแลประสบนิกรชาวไทยของท่านปู่ ท่านพ่อ ของท่านอ้น ท่านอ๋องด้วยค่ะ ขอให้ข่าวนี้เป็นความจริง คนไทยทุกคนมีความสุขที่สุดค่ะ ท่านชายทั้งสอง ท่านอ้น ท่านอ่อง เตรียมเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่สิบ เสด็จพ่อคงดีใจอย่างสุดซึ้งเจ้าค่ะ ถือเป็นของขวัญปีใหม่ที่ประชาชนได้รับกับสิ่งที่ประทับใจมากๆค่ะ ไม่อยากให้ท่านชายจากไปไหนเลย อยากให้ท่านอยู่กับคนไทยตลอดไปค่ะ วันเวลาที่ท่านกลับมา มันช่างผ่านไปเร็ว คนไทยรอท่านกลับมาอยู่อย่างถาวรนะคะ ท่านคือดวงใจของคนไทยค่ะ จะเห็นได้ว่าประชาชนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นตามคลิปต่างๆที่เราได้รวบรวมนำมาแบ่งปันบอกต่อนี้ต่างก็ปลื้มปิติและรอคอยการกลับมาเมืองไทยอย่างถาวรของท่านชายทั้งสี่ค่ะ ท่านอ้นเคยบอกว่าทูลกระหม่อมพ่อเคยสอนผมว่าเราต้องรักพี่รักน้อง ถ้าเผื่อเราไม่รักพี่รักน้อง จะมีใครมารักเรา สังคมนี้ก็เหมือนพี่ๆน้องๆของผมทุกคน ผมมีพี่หนึ่งคน พี่ชายหนึ่งคน น้องชายสองคน พี่สาวหนึ่งคน น้องสาวอีกหนึ่งคน ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ทุกคนก็ต้องรักกันด้วยใจ เหมือนกับสังคมนี้ ทุกคนมีพี่มีน้อง อาจจะผิดใจกันบ้าง อาจจะทะเลาะกันบ้าง มีหลายคนถามว่ามีแรงบันดาลใจอะไร อะไรเป็นแรงผลักดันให้เปิด Thai Scholarship Fund ก็มาจากประสบการณ์ของตัวเอง เวลาเราผ่านความลำบากมา เราก็จะเข้าใจว่าคนอื่นที่ลำบากอยู่ก็ต้องการความช่วยเหลือด้วยนะครับ ผมมาอยู่อเมริกา ยี่สิบสอง ปีแล้ว มีแต่คุณแม่ มีแต่น้องๆ มีแต่พี่ชาย ไม่รู้จักใคร ไม่มีใครอยากจะช่วยเหลือ ไม่มีทรัพยากรนะครับ มาในฐานะผู้ลี้ภัย refugee ไม่มีที่จะอยู่ มาในประเทศใหม่ที่ไม่รู้ภาษานะครับ เป็นเวลาที่ลำบากมาก ไม่มีทางออก ยกเว้นจะต้องช่วยเหลือตัวเอง ต้องหาความรู้เข้าตัว ต้องหาอะไรที่มาเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองให้ได้ มันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลยนะครับ ก็ต้องทำงานช่วยเหลือตัวเอง ต้องยืมเงินเรียนนะครับ ไม่มีค่าซื้อหนังสือก็ต้องทำงาน ผมยังจำได้ งานแรกของผมเลยในอเมริกาเนี่ย ก็ไม่พ้นการทำอาหารขาย งานแรกของผมคือขายฮอทดอกที่เดโทนาไฟว์ฮันเดรดที่เดโทนาบีชนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน งานที่สองคือขายเครื่องดูดฝุ่น เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อไม่เป็นทนายเนี่ย ผมก็เป็นแม่บ้านได้ ทั้งทำความสะอาด ทั้งทำอาหารนะครับ คือเวลาผ่านมากับตัวเอง แล้วได้รู้สึกประสบการณ์ชีวิตเนี่ย นับว่าชีวิตนี้เป็นครู เป็นอาจารย์จริงๆ ตอนสมัยอยู่เมืองไทยโตขึ้นมาในวัง ผมไม่เคยนึกเลยว่ามหาดเล็กคนที่มาวันนี้ เขาตื่นกี่โมง เขาเหนื่อยไหม เขาง่วงไหม กว่าที่เขาจะยกอาหารมาที่โต๊ะทานข้าว เขาเดินกี่ก้าว เขาทำช้อนหล่นไหม หรือว่าทหารตำรวจที่เดินอารักขาเนี่ย เขาต้องมาถึงที่ทำงานกี่โมง ที่บ้านเขาต้องดูแลลูกหรือเปล่า ไม่เคยนึกเลย แต่ตอนมาอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตเหมือนสามัญชน ทำให้นึกขึ้นได้ว่า ต้องเอาใจเขาใส่ใจเรา ต้องรู้ว่าการ service คนอื่นนี้เป็นอย่างไร การเป็นทนายก็นับว่าเป็น Service Industry เราก็ต้องบริการลูกค้า การที่มีความรู้หรือประสบการณ์ว่าเราต้องช่วยเหลือคนอื่น หรือทำเพื่อคนอื่นเนี่ย เป็นสิ่งที่ต้องประสบกับตนเอง ไม่มีใครสอนได้ ซึ่งผมก็รู้สึกตื้นตันใจ ที่ชีวิตนี้มีโอกาสได้เรียนรู้ว่า หิวแปลว่าอะไร เหนื่อยแปลว่าอะไร การทำเพื่อคนอื่นแปลว่าอะไร แม้ตัวจะอยู่ต่างแดน แต่ท่านอ้นก็ติดตามความเป็นไปของสถานการณ์ของประเทศไทยบ้านเกิดอย่างใกล้ชิด และคนไทยทั้งประเทศที่รักในสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็หวังว่าท่านชายทั้งสี่จะได้กลับมาอยู่ประเทศไทยอย่างถาวร